ได้นะเนี่ย
ต้องบนเจ็บมากไว้เนอะนะกูนี่นะมันไม่มีฟิกกับพี่จู
ตาย
สวย
ปีหน้ากำลังมา
ลบสองลบสอง
ตายกูมาอยู่วิบตายเล่าอย่างเงี้ย
สวย
รับผมหน่อยรับผม
ป้อมตี
เฮ้ยมารับเกตหน่อย
ได้แล้ว
สวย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 
ป้อมอยู่มาไม่ตีป้อมไหน
วิลาแตกวิลาแตก
มีออฟมีออฟ
เกตมาช่วยอยู่เกตมาช่วยอยู่
เรียวมาเรียวมาเรียวมาตาย
สวยตายหมดตายหมดมันกดเกิดอะไรกูไปดีแล้ว
ไปเดี๋ยวข้างล่างเล่นใหญ่ได้ปะ
มาเอาดิพี่
อลิโดนอลิโดนกูลบสามสี่
ตายหมดเลย
เฮ้ยผมเล่นเอา
มาอยู่
มา
ไปอยู่ไปอยู่
กูไหลไปตีบอลนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันจะฟิกกันสี่เปล่า
ดูอยู่
ไป
ชี้ไปช่วยไปชี้ไปช่วย
ไปละ
กลางเข้า
5 วิเบิกกูบ้าไป
กลาง
ได้นะได้กำลังไปมันจะเกิดแล้วนะระวัง
ตีเท่าที่ได้อะพี่เดี๋ยวเวทป่าเหมือนกัน
เยอะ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 ห้าตัว
ได้สี่ตัวสี่ตัวเองเล่นต่อได้นะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เอามันไปนู่นแล้วเหรอ
มาใส่กูสวยสวยล้างสวย
โดนผลัก
ดาร์กได้นะเอ้ยมันฟิกมันฟิกเดี๋ยวตั้งมามันมีแค่สองตัว
ไปรับหน่อยได้ปะ
ตีบน
กูแทงป้อมให้อยู่เนี่ยเกิดออกมาได้
เออกูกดเกิดได้
เฮ้ยมันมาเล่นได้นะมีออฟ
เออ
มีอันเนี้ยตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่ตายได้
ตายจบได้จบแล้ว
ไปจบกลาง
พี่วิ่งไล่ยิงแม่งเลยอ่ะ
กูมีชีนะเอาปะเดี๋ยวมา
เอาเด็กเเลยเลย
ตีโดนรอบสอง
ได้หมดเลยได้หมดเลย
จบปะจบปะ
จบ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 เหลือตัวเดียวเหลือลิตัวเดียว
ไม่ต้องสนใจแม่ง
จบเลยจบเลยแต้มนี้สำคัญมาก
ทีนี้ระวังระเบิดในพุ่ม
ได้ปะตัดแล้วตัดแล้ว
ไปกูมาอยู่
มาบนอยู่ผมมาบนอยู่
ตายเก็บตาย
ก่อนเล็กก่อนเลย
ก็เล็กได้ก็เล็กได้
โดนไหนอ่ะเจอว่ะ
ไม่ผมบอกพี่เนยแล้วนะเว้ยว่าอยู่อ่ะ
ไปปังปัง
กลางระวังนะประเด็นหายแล้วไม่ยกแล้วเอ้ย
ตายเนี่ย
ระเบิดก่อน
ประเด็นหาย
ระเบิดทุบเลยระเบิดทุบทุบแล้ว
ออกได้ปะมันห้านะ
ออกแล้วออกแล้ว
นี่ออกได้ปะน่ะ
ได้ได้
วิ่งไปปิดต่อวิ่งไปปิดต่อสวยพี่เนท
ผมตีมวยอยู่
มาบู
มวยแข็งมวยแข็งมวยแข็งนะมวยแข็งเลยพี่เจม
มันก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะระเบิดเฮ้ยระเบิดเปิดกู
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กูโดนปะ
จะตายแล้วจะตายหมดแล้ว
เอาดิดิ
เอาดิเจมโอ้โดนเตะว่ะ
เอาทุกคนก็ได้
สวย
พี่มาร์กอะ
จะตายหมดจะตายหมดแล้วค่อยๆเล่นนะ
แม่ทีทีมันเหี้ยใช่ไหมเฮ้ยยกยก
เพนก่อนเพนก่อนเพนก่อน
พี่ตายว่ะ
รอดนะเพนรอดตายหมดแล้ว
ได้ปะ
เราไฟไม่ดี
ไม่ไรไม่ไร
ไล่ลึกไปไล่ลึกไป ได้อยู่ได้อยู่กัน
ไปดู
ขังโดนเพนขังโดนเพนมาดิเอาเพนดิ
กูถ่ายกลับกูถ่ายกลับ
มาเจม
ผมตะปิดนะ
เออกูจะไป
เพน
ตาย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 
ออกได้นะออกได้ป่ะออกได้ป่ะออกได้ป่ะออกได้ออกได้ออกได้
กูไหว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 
ไปปิดอยู่ไปปิดอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไอ้บูปิดอยู่ไอ้บูปิดอยู่ไอ้บูปิดอยู่
กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้ รอปิกยกอยู่เฮ้ยสวยกู
ตายหมด
เออสวยบู
มาเลยไม่มีตีมาเลยไม่มี
ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน
เดี๋ยวดิสวยตายเออเฮ้ยเพนมา
เพนมาพี่เนทบูออกไปสวย
ซ้าย
ได้ได้อย่างนี้ไหวแล้วอย่างนี้ไหวแล้ว
ไปอยู่นะวัดทันผมไปปิดทัน
เออดูอยู่
ลัมเบอร์จะตาย
ลัมเบอร์อะไร
ดูวิฟหน่อยดูวิฟหน่อยดูวิฟข้างหลังหน่อย
วิบวิบเข้าวิบเข้าวิบตาย
ตาย
ดูเพนอยู่เพน
ดูฟอร์เรนตาย
ตายตายหมดด้านหลังตายหมด
โบโบอีกตัวนึง
ด้านหลังหมด
เพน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 
รอดไม่ต้องห่วงผมรอดอยู่แล้ว
สวยบู
สวยเออ
หมดทีมหมดทีมหมดทีม
ไปโอ้ยของจริงว่ะ เล็ก ไอ้บูของจริงเกินไอ้น้อง
มาโคตรสุดว่ะตามไปแบบยันป้อมสามอ่ะ
ไอ้ตายด้วยไง
โหดจัดเลยน้อง โหดเกินวัยรุ่น
เกือบตึงนี่